ครับวันนี้วันที่ 17 เมษายน 2565 นะครับ อยู่ที่บ้านห้องน้อยนะครับตำบลกำพี อำเภอบรบือ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ตอนค่ำๆนะครับ ตอนเย็นๆ เวลาประมาณนะครับ 5 โมงเย็น 6 โมงเย็นนะครับ งานด่วนนะครับ งานนี้ กับชุดปั๊มดีเบนโต้ 750 วัตต์นะครับ ตัว 4.5 คิวนะครับ ดูปั๊มน้ำนะครับ แล้วเราจะ test นะครับ test กับนะครับ power supply นะครับ กับอินเวอร์เตอร์ 3,500 วัตต์นะครับ แบตลิเธียม 24 โวลต์ 100 แอมป์นะครับ กับ power supply ตอนนี้ปล่อยไฟเข้ามาแล้วนะครับ on breaker นะครับ ไฟอยู่ที่ 92 โวลต์นะครับ แอมป์กำลังวิ่งขึ้นนะครับ 7.6 นะครับ 699 วัตต์นะครับ 2,700 รอบนะครับ โดยประมาณดูน้ำนะครับ น้ำออกประมาณนี้นะครับ น้ำแดงขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเทสกับแดดพรุ่งนี้ต่อนะครับ ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ Power Supply กับตัวอินเวอร์เตอร์นะครับสำหรับ test ปั๊มประกัน1 ปีนะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ 097072 นะครับ 3350 ช่างไผ่นะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ขอบคุณครับ